ความฉลาดของทุกคนครับสามารถสร้างได้ครับ ด็อกเตอร์ไมค์เนี่ยเป็นหมอด้านสมองประสบการณ์เป็น 10 ปีครับ ดูภาพเอ็กซเรย์สมองทั้ง MRI ทั้ง CT สแกนเนี่ยบอกเลยว่าไม่มีใครครับที่มีลอนของสมองมากกว่าปกติ ทุกๆคนลอนสมองเท่ากันทั้งหมดครับ ดังนั้นแปลว่าทำไมบางคนถึงฉลาด บางคนถึงฉลาดน้อยกว่า ความฉลาดนั้นเนี่ยสามารถสร้างได้ครับ ด้วยการสนับสนุนจากพ่อแม่ครับ การอบรมเลี้ยงดูลูกแบบเดิมๆครับ โดยใช้คำว่าสอนโดยการสั่ง หรือบางคนเรียกสั่งสอนก็แล้วแต่ จะทำให้ลูกเนี่ยขาดความมั่นใจครับ แล้วก็ทำให้ทักษะสมองหรือ executive function เนี่ยของเขาลดลง และค่าเฉลี่ยความฉลาดของลูกคุณก็จะเหมือนมีนของคนทั่วๆไปครับ ดังนั้นวันนี้ผมมีวิธีง่ายๆ 4 วิธีในการปั้นให้ลูกฉลาดมาให้ฟังครับ โดยในข้อแรกนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ต้องไม่ใช้อารมณ์รุนแรงตอบสนองต่อสิ่งที่ลูกกระทำครับ ไม่ว่าเขาจะทำถูกหรือผิดก็ตาม แต่เราให้กลับมานั่งคิดทบทวนก่อนก่อนจะตอบสนองสิ่งนั้นออกไปครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าลูกทำอะไรผิด เราอย่าเพิ่งดุอย่าเพิ่งด่าเขาออกไปทันทีครับ เพราะการดุการสั่งสอนด้วยน้ำเสียงที่เสียงดัง และอารมณ์ที่รุนแรงนั้น จะทำให้บั่นทอนความฉลาด และสมองของลูกคุณเนี่ยจะไม่เกิดทักษะสมอง และทำให้เขาความฉลาดลดลงได้ครับ อย่างต่อมาครับ คุณพ่อคุณแม่ต้องรู้จักการสร้างวินัยเชิงบวกครับ หรือ positive discipline เป็นการสร้างวินัยให้ลูกแบบที่ดีครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าลูกทำน้ำหก คุณก็ต้องอดทนไว้ก่อน อย่าเพิ่งว่าลูกว่าทำไมจึงทำน้ำหก แต่เปลี่ยนคำพูดเหล่านั้นเป็นสิ่งที่บอกเหตุผลของลูกว่า ถ้าน้ำหกจะเกิดอะไรขึ้นครับ เช่น ถ้าลูกทำน้ำหกพรมจะเปื้อน แล้วก็ลูกเดินมาแล้วจะลื่น สิ่งที่เขาอยากให้ทำต่อก็คือว่าให้เขาระมัดระวังในการถือแก้วน้ำและถ้าน้ำหกเราก็ต้องเช็ดด้วย แบบนี้ครับคือการสร้างวินัยเชิงบวกครับ และสิ่งที่สำคัญครับคือการคุมโทนน้ำเสียงครับ ถ้าน้ำเสียงออกมาในรูปแบบของการคล้ายๆการสั่งนะครับ ลูกก็จะขาดความมั่นใจครับ ดังนั้นน้ำเสียงที่ออกมาเนี่ยจะต้องสอนด้วยความเมตตา ความอบอุ่น และความห่วงใยนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับจะต้องรู้จักสังเกตสิ่งที่ลูกสนใจครับ และส่งเสริมให้เขาทำอย่างนั้นซ้ำๆกันทำซ้ำๆกันจนกระทั่งเกิดความชำนาญ และทำไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเกิดความฉลาด และเรียกว่าอัจฉริยะครับ ซึ่งในแง่การทำงานของสมองครับ ถ้าเกิดมีการทำซ้ำๆกันในเรื่องที่เขาสนใจเนี่ย สมองจะหลั่งสารสื่อประสาทนะครับ ชื่ออะเซทิลโคลิน และก็ทำให้สารเหล่านั้นกระตุ้นเกิดความจำในระยะยาว เขาจะเกิดการความชำนาญเกิดขึ้น และสุดท้ายกลายเป็น genius ในเรื่องนั้นครับ และอย่างสุดท้ายครับคือโภชนาการที่สมบูรณ์แบบนะครับสำหรับเรื่องความจำความฉลาดแล้วนั้นเนี่ยเราเชื่อว่าถ้ามีสารบางอย่างในสมองชื่ออะเซทิลโคลินเยอะขึ้น ก็จะทำให้เขามีระบบความจำที่ดีขึ้นครับสารตัวนี้เนี่ยก็คือมีโคลินปริมาณสูงที่มาจากไข่ครับแล้วก็มาจากอาหารจำพวกปลาครับซึ่งมีโอเมก้า 3 เยอะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณนะครับแนะนำให้ลูกกินไข่นะครับแล้วก็ปลาที่เยอะขึ้นจะทำให้มีสารเหล่านี้เยอะขึ้น และเชื่อว่าจะทำให้เขาฉลาดมากขึ้นครับ และปัจจุบันนะครับผมทราบดีนะครับถ้าจะแนะนำให้เด็กๆกินทั้งไข่ทั้งปลาเนี่ยก็อาจจะยากอยู่ แต่ผมนะครับมีวิตามินบางอย่างมาแนะนำเป็นน้ำมันปลาคุณภาพดีนะครับแล้วก็ไร้สารพิษไร้โลหะหนักครับมาแนะนำให้ทุกคนได้รับประทานนะครับถ้าวันนี้ใครดูคลิปนี้อยู่เนี่ยจากราคาปกติที่ 1,100 บาท ถ้าใคร capture หน้าจอนี้ไว้และส่งเข้า inbox นะครับทีมงานจะให้ราคาเพียง 990 บาทเท่านั้นครับ และนี่ครับคือวิธีการง่ายๆในการเพิ่มความฉลาดความอัจฉริยะให้กับลูกของคุณ และถ้าใครมีประสบการณ์มีเทคนิคดีๆอะไรนะครับฝากช่วยคอมเมนต์ให้เพื่อนๆทราบและผมรออ่านอยู่นะครับ